สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลเต็งเล็งเป้า ประจำวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับท่านใดที่หาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเต็ง หรือฟุตบอลสเต็ปแบบครบวงจร และมีเกมให้เล่นแบบครบครัน ปลอดภัยได้มาตรฐานสากล เชิญที่ลิงก์ปลอดภัยใต้คอมเมนต์นะครับ ทีเด็ดฟุตบอลเต็งวันนี้ คัดมาให้เด็ดๆอยู่หนึ่งคู่ เป็นฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี เป็นการพบกันระหว่างเอ็มโปลีกับเลเซ่ เจ้าบ้านเอ็มโปลี มีผลงานในถิ่นของพวกเขาที่ย่ำแย่ เพราะ ห้า เกมหลังสุด คว้าชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น แมตช์วันนี้เตรียมเปิดรังรอรับการมาเยือนของเลเซ่ ที่ผลงานนอกบ้านเลวร้ายจัดฤดูกาลนี้ยังไม่ชนะใครเลย เรทราคาเปิดออกมาให้เสมอเจ้าบ้าน เป็นราคาที่ไม่น่าเสี่ยงลงทุนด้วยเลยครับ เพราะโอกาสเสียทรัพย์มีสูงมาก แต่ถ้าให้เลือกแล้วก็ขอยืนอยู่ฝั่งเจ้าบ้านที่ได้เปรียบด้านพลังเชียร์ของแฟนบอล มองว่าน่าจะมีลูกฮึดเบียดเอาชนะทีมเยือนได้ครับ เชียร์เอ็มโปลีดีกว่าครับคู่นี้ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ วิเคราะห์ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ